มาเก็บแก้วมังกรกันค่ะทุกคน มันเริ่มแดงแล้ว วันนี้น้ำจะพามาตัดนะ แดงหลายลูกเหมือนกัน ชับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มเก็บกันเลยค่ะ ตะกร้าพร้อมค่ะ ผ่าให้ดูนะคะ รอบนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าลูกของที่บ้านนะเป็นไส้สีขาวเหมือนที่เคยให้ดูรอบที่แล้วนะคะ แต่ว่าเนื้อหวานนะ ไงคะ โอเคไหม แฟบ ชิมเลย อร่อยนะ เป็นความรู้สึกที่แปลก ทานไปหน่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเก็บลูกต่อไปกัน สงสัยจะได้เอากลับไปกินกรุงเทพค่ะ กินสดๆจากต้นก็เป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่นะคะ ข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นผลไม้ที่ชุ่มน้ำนะ เมื่อกี้โดนหนามกุหลหนามกุหลาบเกี่ยวเสื้อนิดหน่อย แว ดอกมันยังติดอยู่เลยค่ะ ดูสิคะ เราอยากกิน อยากให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวน้ำถือมานะคะ ตัดไปด้วยกันเลยนะคะ ลูกนี้ของทุกคนเลย แชบ โอ้ เหมือนที่บอกต้นนี้มันจะหนามเยอะนิดนึงนะคะ เวลาตัด จริงถ้ามีคนช่วยถือกล้องให้ก็อาจจะสบายกว่านี้ แป้ง ได้มาแล้วค่ะทุกคน ถ้าเรายังไม่กินก็ไม่ต้องมาตัดนะคะ เก็บไว้หน่อยก็ได้ ค่อยๆมาเก็บ เอาใส่ตะกร้าค่ะ นี่เก็บสามลูกก่อน โอเคค่ะ ฝากหม่ามี้เข้าสวนด้วยนะคะ ต่อไปจะพาไปเก็บอะไรค่อยตามกันไปดูนะคะ ผักบ้านๆ ปลูกกินเองง่ายๆ บ้านใครก็ปลูกได้ค่ะ แน่น ปลอดสารปลอดภัยกินยังไงก็ปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ